สวัสดีค่ะ นี่คือ sis ค่ะ วันนี้อยู่กับ วี ซี หลิวหมวยใหญ่นะคะ ดูบรรยากาศค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Camp Cafe Ari นะคะ แน่นอนว่ามันต้องมีแคมป์แน่นอน ชื่อเขาเป็นแคมป์ขนาดนี้แล้ว สาวๆ คนไหนอยากจะออกมาถ่ายรูปเป็นแคมป์สวยๆ แต่ว่าเออไม่อยากไปไหนไกล ไม่อยากจะแบบ ไม่อยากเหนื่อยมากอะไม่อยากเหนื่อยมากอะก็มาที่นี่ได้ วันนี้เนี่ยหลิวจะมาลองสั่งของกิน มาลองหามุมถ่ายรูปว่าในนี้เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง อยากจะบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นจุดอ่อนของหลิวค่ะ ก็คือฉันถ่ายรูปไม่ได้ ฉันถ่ายรูปไม่ได้ แต่ว่าฉันหาเคล็ดลับมาแล้วเรียบร้อยว่าเราจะถ่ายอาหารแบบไหนดี หามุมยังไงดี ใครที่ทำไม่เป็นแบบหลิวเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ไปค่ะ เรามาลองทัวร์ร้านกันนะคะ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง prop เขาเยอะมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งที่หลิวชอบคือ prop เขาใหม่ คือมันเหมือนแบบยังไม่มีคนมาใช้เยอะอะ อย่างแรกเลยนะคะ เขาจะมีเป็นเต็นท์แบบนี้ค่ะแดนแล้วคือ prop แน่นมากจ้าคุณดู ไม่เหม็นด้วยสิ่งสำคัญ เคยไปพักที่พักที่เป็นเต็นท์อย่างเงี้ยค่ะ มันจะชอบมีกลิ่น แต่ที่เนี่ยทุกครั้งที่มีคนมาใช้ prop หรือว่าใช้โต๊ะเนี่ยจะต้องทำความสะอาดทุกครั้ง ในนี้ก็จะมีแบบเป็นเนี่ยมีตะกร้าให้มีแบบอะไรอะมีมะนาวสด prop เขาของจริงนะคะบอกเลย ถ้าเกิดสาวๆคนไหนไม่อยากไปลำบากมาก แต่ฉันอยากมีรูปตั้งแคมป์ที่นี่คือเหมาะสุดๆไปเลยค่ะ แต่งตัวมาอย่างเดียวได้ไม่ต้องพก prop มาเลยค่ะ อันนี้ก็น่ารักดูดิ เป็นโต๊ะจิ๋วอ่ะ คือถ้าเทียบไซส์ดู <laughs> ก็คือของเด็กอะแหละ เราก็อาจจะแบบเด็กน้อยกินชาชงชาปาร์ตี้อะไรอย่างงี้ แล้วที่นี่เขามีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าลงไปได้หรือเปล่า นี่อันนี้เป็นมุมที่ อาจจะชิลๆหน่อย เหมือนแบบ เอ้ย กางเต็นท์เสร็จแล้วก็แบบอยากมานั่งมองวิวบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็นี่เลยค่ะ จัดไป สวย วิวหรอไม่นี่ <laughs> โอ้ เมนูของเขานะคะ ก็มีหลายอย่างเลย ไม่ได้มีแค่กาแฟอย่างเดียว กินอะไรดีอะกินอะไรดีอะ <laughs> signature ของที่นี่เป็นเมนูไหนคะ
Signature จะเป็นตัวนี้ครับ ชาไข่มุก brown sugar ครับ แล้วก็ top ด้วยครีมชีส
อ๋อ
ก็จะมีตัวที่แนะนำอีกตัวก็จะเป็นตัวนี้ตัวคุโรเซซามิครับ ก็จะเป็นงาดำนำเข้าจากญี่ปุ่น
เอ่อถ้าหลิวสั่งชาไทยจะว่าป่ะ <laughs> สรุปนะคะหลิวได้สั่งนี่ signature สองตัวนะคะ เป็น Camp Signature Milk Tea แล้วก็คุโรเซซามิ Tea เป็นชางางาดำใช่ไหมคะ เป็นชางาดำค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็อันสุดท้ายหลิวสั่งเป็น Honey Yuzu Green Tea นะคะ เป็นของชอบอะชอบกินชาแบบชาน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้คือเป็น signature ของร้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็เป็นตัว base มันเป็นชาอัสสัม
อืม
นะครับ ชาไต้หวัน แล้วก็เราใช้ชาสี่ตัว blend กัน
ค่ะ
แล้วก็ต้มแล้วเราก็ต้องเหมือนกับทิ้งไว้สามวัน ทิ้งไว้สามวัน
โอ
แล้วค่อ้ยค่อยเอามาทำตัวนี้ตัวเมนู
เป็นชาที่ละเอียดมาก
ก็จะเป็นตัว signature ของทางร้านลองดู
ได้เลยค่ะ
จำได้ไหมเมื่อกี้พี่เขาพูดอะไรบ้าง
ก็มีชาสามตัวสามตัวค่ะคั่วสาม
สี่ตัว สี่ตัว blend รวมกัน
ไม่ตัวแรกเป็นอัสสัมไงแล้วแล้วก็อีกสามตัวที่เขาบอกอ่าใช่ไหมอ่ะถูกถูกถูกงั้นขอชิมเลยนะคะ
ครับใช่ใช่
พอเหมือนคนครีมชีสลงไปเนี่ยมันก็จะทำให้ชาเข้มข้น
ก็จะยิ่งนัวขึ้นไปอีกใช่
นัวขึ้นไปอีกโอเคอืมชาหอมมากค่ะทุกคน คือทุกอย่างเหมือนพอรวมกันมันกำลังเป็นหวานที่พอดีไม่ได้หวานเลี่ยนนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ อร่อยขอบคุณนะคะถือว่าเป็นคาเฟ่ที่น้ำอร่อยมากๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ว้าวคุโรเซซามิค่ะ เป็นงาดำนะคะ top ด้วยครีมชีสค่ะ
อะไรนะ
ลืมถ่ายรูปเจ็บมากแล้ว เทคนิคแรกเลยค่ะ คือถ่ายด้วยแสงธรรมชาติ เราก็มานั่งในโต๊ะที่มีแดดแรงที่สุดในตอนนี้ค่ะ มันจะทำให้ดูน่ากินนะคะ ใช้แสงแดดที่กำลังดีไม่สว่างจ้าเกินไป ไม่มีค่ะแดดเมืองไทยสว่างจ้าทุกที่นะคะ พระอาทิตย์เข้าฝั่งนี้นะคะ เราต้องมาถ่ายฝั่งเดียวกับพระอาทิตย์ค่ะ แต่ว่าระวังเงาตัวเองด้วยนะคะ โอ้ยยากอะ <laughs> เอาเป็นมือตัวเองด้วยดีกว่าแป๊บนึงนะคะวายหนึ่งสองอุ้ยแสงธรรมชาติมันทำให้น่ารักขึ้นจริงๆ อันนี้คือถ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแสงธรรมชาติค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่ามันสว่างเกินไปแบบเฮ้ยมันจ้าเกิน เราไปหาแสงแดดที่มันละเลื่อละเลื่อที่ผ่านมุมไม้มาก็ได้ค่ะ ก็จะเป็นภาพอีกแนวหนึ่งไปเลยนะ อ่านี่อ่าเนี่ยคือจริงๆอ่ะเราแบบถ่ายกับ prop ที่อยู่ข้างหลังก็ได้นะคะ ให้เป็นแบบว่า background นัวๆไป โอเคได้แล้วค่ะ นี่มันเป็นแสงระเรื่อระเรื่อแบบนี้ แล้วก็เห็นเป็น background ข้างหลังว่า feeling camping มีแบบว่ามีหญ้าๆมีตะกร้าตะกร้า หนูกินได้ยัง <laughs> มันน่ากินมากเลยอะเมื่อกี้จิบไปแค่ครีมชีสยังอร่อยเลยอะ ยืมถ่ายรูปเต็มปากแล้ว งาดำแบบเน้นๆ อืม อร่อยค่ะ คือไม่คิดว่ามันจะเข้ากับครีมชีสขนาดเนี้ย คือถ้าคนชอบกินงา เมนูนี้คือแบบที่สุด อืม อย่างนี้ก็อร่อย อร่อย อืม เคล็ดลับที่สองนะคะ ก็คือเพิ่ม action ให้กับอาหารค่ะ อย่างอันเนี้ยหลิวเลือกที่จะเป็นตอนที่เขาเผาครีมชีสบนชานมไข่มุกค่ะ หรือว่ามันจะเพิ่มเรื่องราวให้กับแก้วนี้มากยิ่งขึ้น แล้วเรารู้สึกว่าไฟกับอาหารเนี่ยมันก็อลังการดี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลิวจะกดโทรศัพท์ให้เป็นภาพถ่ายบุคคลนะคะ เดี๋ยวมาลองดูว่าจะรอดไหมคะ นี่ ถือว่าได้อยู่นะ ได้อยู่แปลว่าได้ <laughs> ทริคสุดท้ายนะคะก็คือใช้มุมกล้อง สี่สิบห้า องศาเห็นรายละเอียดของเมนูได้ชัด เพราะฉะนั้นบนโต๊ะถ้าเกิดว่าเรามีพ็อปน่ารักน่ารักที่มันแบบเข้ากันเงี้ยก็เอามาลงได้เลยค่ะ อย่างอันเนี้ยหลิวสั่งเป็นยูซุใช่ไหม แล้วมันก็มีเลมอนอยู่ในฉากพอดีที่เราแนะนำไปตอนแรก เพราะฉะนั้นเราก็เอามารวมกันได้เลยค่ะ หรือเราอ่ะอาจจะไม่ได้เน้นอาหารมากก็ได้นะคะ เราอาจจะให้มันแบบกลายเป็นส่วนหนึ่งของฉากไปแบบถ่ายกว้างๆก็ได้ แบบนี้ นี่มันก็จะเป็นแบบประมาณนี้ เรามีทั้งใกล้ไกลนะคะ อยากจะเน้นเป็นแก้วก็ได้ หรือว่าออกมาสูงหน่อยเห็นเป็น prop นะคะ ถือว่าผ่านไหมคะ
อ่า
ผ่านค่ะ เย้หลิวทำได้ทุกคนก็ทำได้นะคะ แล้วก็แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยยังไม่ชอบแสงยังไม่ชอบอะไร มันมีแอปพลิเคชันค่ะ เราเอาไปแต่งเพิ่มได้อยู่แล้วนะคะ อ่ะเราถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะคะถึงเวลาที่เราจะได้ชิมกันแล้วค่ะ กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ อืมกลิ่นยูสุก็คือหอมมากหอมมากสดชื่นค่ะ I love อ่ะอันนี้ดีเยี่ยมค่ะถือว่าผ่าน วันนี้มารีวิวร้านตอนแรกอะรู้สึกว่ามันเล็กแต่พอเรามาได้มานั่งจริงๆได้มาลองแบบเดินถ่ายรูปอะพื้นที่แค่นี้ก็พอแล้วค่ะเต็นท์สามอันเงี้ยเขาก็แยกแบ่งโซนไว้ให้คนเหมือนมาถ่ายรูปได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ชนกันมุมก็ไม่ชนกันด้วย อีกอย่างที่ประทับใจคือน้ำขนาดเราลองสามอย่างเนี้ยทุกอย่างอร่อยหมดเลยนะถือว่าดีค่ะประทับใจราคาก็ดีเหมือนกันแล้วก็พี่ๆทุกคนบริการดีแล้วก็พูดดีมากถือว่าที่นี่คือผ่านให้เต็มสิบคะแนนเลยค่ะ แล้วก็เรื่องทริคการถ่ายรูปนะคะหรือว่าไอ้เจ้าสามข้อที่หลิวบอกไปเนี่ยทริคที่หลิวชอบที่สุดคือทริคที่ใช้แสงธรรมชาติค่ะหรือว่ามันทำให้ของมันดูน่ากินขึ้นมาจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าถ่ายคู่กับตัวเองเนี่ยก็ทำให้มันแบบภาพดูมีอะไรมากขึ้นด้วยถ้าเกิดว่าหลิวทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะเพราะว่าหลิวเป็นคนถ่ายรูปห่วยมากๆถ้าถ้าอยากให้พาไปที่ไหนอยากให้พาไปรีวิวตรงไหน sis ก็จะพาไปให้แน่นอนค่ะสามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หลิวด้วยวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ อืม สุดท้ายนะคะเราได้มาอีกแก้วหนึ่งค่ะเป็นชากุหลาบลิ้นจี่นะคะโซดาด้วยอันนี้ไม่ได้สั่งนะพี่เขาแถมให้ขอบคุณนะคะเป็นบุญอย่างมาก อ่าอันนี้ก็เป็นชาอีกอันที่สดชื่นได้กลิ่นลิ้นจี่ นำกลิ่นกุหลาบกลิ่นกุหลาบจะมาแบบนิดนึงนิดนึง คือช่วงนี้หลิวชอบกินพวกน้ำที่ไม่มีนมด้วยเราจะหาร้านที่แบบเป็นร้านนมกับร้านโซดาแบบชาอะไรเงี้ยทั้งสองอย่างที่อร่อยอะยากแต่ที่เนี่ยอร่อยทุกเมนูเลย อันนี้ก็อร่อย